ดับอยู่ประมาณ800ดวงซึ่งทำให้เกิดความเนื่องจากถนนมีจำนวนมากก็ต้องเร่งจัดการเรื่องไฟฟ้าดับซึ่งได้สั่งการแล้วก็มีงบประมาณลงไปช่วยดูแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านรองจักรพันธ์ไปเร่งรัดแล้วก็ร่วมกับการไฟฟ้านครหลวงต่อไปนะครับ ส่วนผมว่าข้อดีของเขตคลองสามวาก็เป็นเขตที่มีอัตลักษณ์ตัวเองหลายอย่างนะจริงแล้วมีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากมีคลองมีซาฟารีเวิลด์ก็อยู่แล้วก็มีแหล่งเกษตรท่องเที่ยวมีความ ผสมผสานกันระหว่างเมืองกับชนบทเพราะอนาคตก็จะทำเป็นแหล่งอัตลักษณ์ได้หลายพื้นที่แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนที่อยู่ในเมืองถ้าเกิดอยากจะมาพักผ่อนแล้วก็ไม่ต้องไปไกลมาที่คลองสามวาถ้าเกิดการพัฒนาคมนาคมให้สะดวกขึ้นก็น่าจะเป็นแหล่งที่มีอนาคตและมีการเติบโตของประชากรมากขึ้นครับก็คงต้องมีการดูแลตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นไปครับ ส่วนประเด็นที่จะถามข้างในมีเรื่อง ดนตรีในสวนใช่ไหมอ่ะท่านรองสนนท์อธิบายหน่อย
ครับก็ ดนตรีในสวนจริงๆแล้วเราจัดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับก็เรียนรู้มาจากปีที่แล้วว่ามันก็มีหลาย ๆ อันที่น่าจะมีส่วนเสริม ปีนี้เราก็เลยคิดว่าไอ้งบที่ลงข่าวไป 8.9 ล้านนั่นคือทั้งปีนะครับ ไม่ใช่แค่เดือนเดียวงั้นเราก็เพิ่มเติมพวกอย่างงานแสงไฟอย่างเงี้ยเราไม่มีกทมเลย ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าบางที่ที่จัดเนี่ยมันก็มืดนะครับ ก็มีเพิ่มเติมตรงนี้ แล้วก็จริงๆแล้วนโยบายใหญ่ของ พวกศิลปินดนตรีเนี่ย เราไม่ได้ทำแค่ดนตรีในสวนแต่เราทำเรื่องของการเปิดสวน แล้วก็เปิดหมวกนะครับจริงแล้วศิลปินเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ให้ออกมาแสดงศักยภาพ เราคิดว่าการแสดงศักยภาพของบางคนที่ยังไม่ professional ครับ ยังแบบทดลองอยู่เนี่ยจำเป็นที่ต้องมีวงที่แบบอาจจะเป็นวง magnet มาช่วยในบางสัปดาห์ ก็เลยใส่เขาเรียกว่ามีงบส่วนจริงไม่เยอะเลยนะครับ ต่อวงเนี่ยถ้าไปหาแล้วเนี่ยจ้างไม่ได้เลยนะครับแต่เราก็คิดว่าต้องมีวงแบบนี้ไปเป็น magnet ในบาง week แล้วก็มีวงที่ไปแสดงศักยภาพเพิ่มเติม มากกว่านั้นเราก็ยังเปิดพื้นที่ในสวน ไม่ต้องรอวงอะไรไปเล่นได้เลยครับ จะมี 12 สวนในเดือนนี้ ก็สามารถที่จะเหมือนคล้ายๆจัดโซนคล้ายๆโซนสุนัขนะฮะแต่ว่าเป็นโซนเล่นดนตรี ก็สามารถที่จะไปแสดงศักยภาพได้ แล้วก็เราร่วม
ไม่รบกวนคนมาวิ่ง
ไม่รบกวนผู้ใช้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มีที่ที่เราจะทำเปิดหมวกนะครับ ร่วมกับทางเอกชนก็มีทางอย่างเช่นตรง แยกปทุมวันอย่างเงี้ยฮะหรือว่าตรงMRT ประมาณ 5 จุดนะครับ เราก็จะให้มาเล่นดนตรีเปิดหมวกได้ครับ เราอาจจะรู้จักอย่างเอ็ดชีแรนเนาะในอดีต เขาก็มาจากการเล่น busking อย่างเงี้ยนะฮะที่ต่างประเทศ อนาคต ประเทศเราก็คงมีนักดนตรีที่เกิดจากการมาเปิดหมวกได้นะครับ ก็คิดว่างบประมาณเนี่ยไม่ใช่เดือนเดียวครับ เป็นงบประมาณที่ส่งเสริมภาพรวมของศิลปิน แล้วก็ไม่ใช่แค่ดนตรีด้วย มีพวกหน้าขาวเล่น juggling ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้งบประมาณนี้ที่ตั้งไป
ก็มีการประมูลมาใช่ไหม
ใช่ครับ e-bidding ปกติ
ก็มีกระบวนการนะแต่ก็อย่างที่เรียนว่าศิลปินเราจะให้เขาเล่นฟรีหมดก็ ลำบากเหมือนกันนะคือเขาก็ต้องมีรายจ่ายอะไรบ้างครับก็ลองดูประเมินความคุ้มค่าแต่ก็น้อมรับคำติชมทุกอันนะเอาไปปรับปรุงแต่ว่าก็ผ่านกระบวนการประมูลตามขั้นตอนครับ ต่อไปคือเรื่อง หาบเร่แผงลอยอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่อย่างที่เรียนว่าจริงๆแล้วช่วงโควิดเนี่ยมาหาบเร่แผงลอยก็น้อยลงเพราะว่าไม่มี demand ถูกไหมต่างๆตามถนนสุขุมวิทอะไรต่างๆก็ไม่มีท่องเที่ยวมาก็อาจจะหายไปตาม demand supply พอกลับมาใหม่เนี่ยก็คนเดินเยอะขึ้นนะคนกลับมาทำงานออฟฟิศก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็พยายามจะกลับมาขายเพราะว่ามี demand เพิ่มขึ้นแล้วจุดที่เป็นจุดผ่อนผันเดิมเนี่ย แล้วไม่มีนโยบายที่เราไม่มีนโยบายที่จะให้กลับมานะจริงแล้วเราก็ต้องดึงกำลังเต็มที่แล้วในหลายที่ก็คือ มันก็มีอยู่นอกจุดบ้างแต่จุดผ่อนผันเนี่ยเราก็บังคับดูแลทุกคนให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยทุกคนต้องมี QR code บอกรายละเอียดเลยว่าคนค้าคนขายชื่ออะไรผู้ช่วยเป็นอะไรแล้วในจุดผ่อนผันเนี่ยเดิมเนี่ยเราก็ดำเนินการจัดระเบียบแล้วก็มีการทำ หน้าตาให้สวยงามขึ้นเริ่มทำในบางจุดส่วนจุดที่อยู่นอกผ่อนผันเรากดดันเต็มที่แล้วก็ดันอย่างคือบางทีมันก็เป็นเรื่อง ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องปากท้องเหมือนกันที่เราเป็นนโยบายเรามาตลอดไงว่าจริงแล้วเนี่ยการอยู่รอดในเมืองได้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องมีบางคนเหมือนกันที่เหมือนกับไม่มีที่ไม่ทำกินจริงอ่ะคือถ้าจะไล่หมด 100% เลย มันก็ต้องดูถึงในสภาพสังคมด้วยนั้นหัวใจคือว่า บางจุดที่ยังมีการละเมิดอยู่เนี่ยอย่างน้อยต้องผลักดันไม่ให้กีดขวางนะแล้วก็ให้จำนวนลดลงไม่ให้จำนวนเพิ่มขึ้นซึ่งแล้วเนี่ยเทศกิจได้ลงตลอดนะลงพื้นที่ตลอดแล้วก็เราก็มีถนนหลัก9สายที่ต้องโฟกัสจุดที่ต้องเน้นโฟกัสก็ลงตลอดเพราะฉะนั้นแล้วก็นโยบายคือเราไม่อนุญาตหรือว่าไม่ได้ผ่อนผันแต่สภาพเศรษฐกิจและก็สภาพการเปิดเมืองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นเหมือนกับว่ามันเพิ่มขึ้นนะแต่หลายจุดจริงแล้วมันก็อยู่มาที่เราไปดูก็อยู่มานานเลยอ่ะ ตอนนี้ก็คือเน้นว่าเทศกิจลงแล้วก็ให้อย่าให้เบียดเบียนคนเดินเท้าต้องมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยตรงไหนผลักดันได้ผลักดันเข้าไปในซอย ได้ให้มันดูเรียบร้อยต้องทำครับก็ต้องยืนยันว่าเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้มีนโยบายไปเพิ่มหรือว่าอะไรคือแต่ว่าก็อย่างที่เรียนว่าต้องดูสภาพความเป็นจริงด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเรามองแต่ละชีวิตคนมันก็มีความยากลำบากอยู่ระดับหนึ่งนะที่ถ้าเกิดเราจะไปไล่ว่าออกไปเลยสุดท้าย ไล่ไปเราพยายามหาทางออกก็ด้วยอ่ะเช่นโอเคไล่แต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่ตรงนี้ได้ไหมขยับไปอยู่ในซอยย่อยได้ไหมที่ไม่เบียดเบียนทางเดินเท้าอะไรเงี้ยก็ต้องเรียนว่านโยบายก็ต้องพยายามหาการพวกเราเองก็ต้องช่วยกันด้วยแจ้งเหตุมาตรงไหนที่มันรกรุงรังอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหม ต่อละ โอเคครับขอบคุณนะครับทุกคน